สวัสดีค่ะแฟนคลับที่รักทุกท่าน วันนี้เป็นวันที่สิบกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามจ้าก็พบปะกันกับสาวดำพารวยกันอีกเหมือนเช่นเคยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เป็นกำลังแรงใจให้สาวดำพารวยด้วยนะคะช่องสาวดำพารวยเป็นเพียงสื่อกลางแนะนำแนวทางให้แฟนคลับทุกท่านได้หาซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้น นะคะเผื่อว่าเราจะได้มีโชคมีลาภอาจจะถูกรางวัลที่หนึ่งนะคะแฟนคลับเนาะเราก็มีความหวังเนาะ วันนี้สาวดำพารวยกำลังเดินทางกลับนะคะก็มากับลูกชายเหมือนเช่นเคยนะคะนี่ลูกชายสาวดำนอนหลับนี่นะคะ นะคะ อยู่ไปไหนมาไหนก็กับสาวดำตลอดลูกชายสาวดำนะคะ ชีวิตสาวดำก็ มีอย่างนี้แหละค่ะ จะไปไหนมาไหนก็ไปกับลูกโตโต้ นะคะ ไปกับลูกโตโต้ไปด้วยกันตลอดนะคะ ลูกชายก็จะหลับอยู่ข้างๆตลอดนะคะตอนนี้ก็นอนหลับลืมละ <laughs> นะคะ แฟนคลับที่รักจ๋าชีวิตของคนเรานั้นไม่เหมือนกันเนาะ บางคนก็มีความสุขอยู่กับครอบครัวค่ะ บางคนก็มีความสุขความสุขมีความสุขอยู่กับชีวิต อ่า ส่วนเป็นคนที่มีความสุขอยู่กับชีวิตของ อ่าตัวเองหมายความว่ามีความสุขกับชีวิตของของใครของแต่ละคนนะไม่เหมือนกันเนาะบางคนก็มีเพื่อนมีฝูงอยู่กับคนกลุ่มมาก บางคนก็อยู่ สี่ห้าคนบางคนก็อยู่ตัวคนเดียวเลยนี่แหละบางคนก็คือสาวดำนี่แหละค่ะบางคนนั้นน่ะ <laughs> นะคะอยู่คนเดียวทั้งชีวิตเลยสาวดำนะคะ วันนี้ก็จะกลับบ้านนะคะไปเยี่ยมตาเกี้ยงนะคะ เห็นว่าว่าเป็นมากได้ข่าวว่าเป็นหนักเลยนะคะสาวดำก็เดินทางมาใกล้ๆใกล้จะเข้าเมืองอุดรแล้วเนี่ยนะคะ ก็เมื่อสักพักได้โทรไปถามข่าวแล้วก็บอกว่า กินข้าวกินน้ำไม่ได้เลยได้สี่ห้าวันแล้วซึ่งหมอโรงพยาบาลขอนแก่นไปอยู่สามสี่วันนะคะเมื่อวันเมื่อวันก่อนนี่สาวดำก็ส่งเงินไปให้ เป็นค่าใช้จ่าย ห้าพันนะคะ สองวัน เมื่อวานนี้สาวดำก็โอนไปให้อีกสามพันนะคะเพราะว่า มีมีค่าใช้จ่ายเพราะว่าใหญ่เกี้ยงคุณพ่อคุณแม่ใหญ่เกี้ยงก็เสียหมดนะคะเมียแกมีเมียสองคนก็ เสียหมดทั้งสองคนนะคะ สาวดำก็เลยให้น้องโอเนี่ยนะคะรับมาเอามาอยู่ด้วยเอามาเลี้ยงดูนะคะเอามาเลี้ยงดูปูเสือนะคะถึงแม้ว่า เขาไม่ได้เลี้ยงได้ดูแลกันมาก็ไม่ไม่มีปัญหาสำหรับจิตใจของสาวดำนั้นสะอาดบริสุทธิ์ ผุดผ่องนะคะ เจตนาของสาวดำนี่เจตนาอันขาวสะอาดนะคะซึ่งใหญ่เกี้ยงก็ไม่มีทางไปนะคะไม่มีใครเลยนะคะญาติพี่น้องก็ไปไม่มีเลยนะคะ ก็มีแค่สาวดำนะคะ น้องสาวดำก็เลยให้น้องโอเนี่ย ไปรับมาอยู่ด้วยนะคะเอามาอยู่ได้ได้สิบปีแล้ว ทีนี้ก็มา อ่า อยู่กับน้องโอ ได้สิบปีนั่นแหละค่ะก็เลยเขาไปอยู่สาวดำให้ออกไปอยู่ที่นานะคะ พอตอนนี้ใจเกี้ยงก็เป็นหนักนะคะ สาวดำก็ช่วยได้เท่าที่สาวดำพอจะช่วยได้นะคะเพราะสาวดำก็ไม่ใช่คนรวยนะคะ ไม่ใช่คนรวยแต่แต่เป็นคนที่ อ่าพออยู่พอกินธรรมดาค่ะ สาวดำก็อยู่คนเดียวมาตลอดสามสิบเอ่อสามสิบกว่าปีที่สาวดำอยู่คนเดียวมานะคะสามสิบเจ็ด สามสิบแปดปีนี้แหละ นะคะแต่ก่อนก็ไม่ได้อยู่กับน้องหมานะอยู่คนเดียวเลยนะคะ น้องน้องหมานี่สาวดำเพิ่งมาเลี้ยงเมื่อประมาณสิบ สิบหก สิบเจ็ดปีนี่เองอะนะคะ ก็เลี้ยงเนี่ยไอ้ที่เลี้ยงเนี่ยก็เลี้ยงด้วยความรักจริงๆผูกรักจริงๆค่ะ รักจนเอามาเลี้ยงอะนะคะจนเอามาเลี้ยงเป็นคือคืออ่าสาวดำจะไม่ไม่ใช่รักพร่ำเพรื่อนะคะแต่รักรักทุกทุกสิ่งที่มีชีวิตแต่ที่เราจะเอามาเลี้ยงเนี่ยเราก็เอามาเท่าที่เราจะเอาหอบหิ้วไปไหนมาไหนด้วยได้มีเวลาดูแลเขาอย่างซาร่ากับซาร่าก็คือเมียเมียของโตโต้นะคะ เมียของโตโต้สาวดำก็ให้เขาแต่งแต่งงานเมื่อตอนอ่าโตโต้อายุปีสิบสิบห้าสิบหกเดือนเนี่ยแหละแล้วส่วน ยาส่วนซาร่าสาวดำก็เอาไปซื้อมาตั้งแต่อายุหนึ่งเดือนจน ได้แปดเก้าเดือนน่ะนะคะเขาก็ถึงได้ อ่ามีลูกด้วยกันนะคะก็แต่งงานให้เขาตอนนั้นแหละตอนก็มีลูกด้วยกันค่ะมีทิฟฟี่นะคะ ต่อมาก็มามียาย่านะคะก็ตอนนี้ตอนนี้ซาร่ากับยาย่ากับทิฟฟี่ก็อยู่ด้วยกันแม่กับลูกอยู่บ้าน ส่วนสาวดำจะเอาโตโต้ติดตัวมานี่สิบกว่าปีแล้วนะคะ ก็ เรียกว่าแก่กันทั้งคู่นะคะ <laughs> ซาร่าก็แก่อ่าโตโต้ก็แก่ แม่ก็แก่นะคะเรียกว่าแก่ทั้งแม่ทั้งลูกแล้ววินาทีนี้นะคะเพราะว่าน้องหมานี่เขาก็จะมีอายุไขของเขาประมาณสูงสุดก็จะประมาณยี่สิบ คือประมาณนั้นน่ะนะคะประมาณสิบแปดหรือยี่สิบปีเนี่ยแหละนะคะ เราก็อยู่ด้วยกันด้วยความรักนะคะด้วยความรัก สาวดำก็กำลังจะกลับบ้านนะคะแฟนคลับที่รักทุกท่าน กำลังจะกลับบ้านค่ะจะไปเยี่ยมตาเกี้ยงออกจากโรงพยาบาลไม่ใช่ออกหรอกหมอเขาให้ออกเขาบอกว่าเขาอ่าคือกินอะไรไม่ได้เลยแล้วอีกอย่างก็เหมือนกับว่าเอ่อ เอ่อเราไม่มีเราคือไปรักษาตาม เขาเรียกตามตามคนไม่มีตังค์อ่ะนะคะพูดเนี่ยสาวดำพูดไม่ถูก นะคะ ก็แน่นอนอยู่แล้วล่ะนะคะถ้าเป็นคนมีตังค์ถ้าเป็นคนรวยเนี่ยก็ไม่ก็ต้องมีห้องนอนห้องพิเศษเอ่ย ลูกหลานเหลนหล่อนเต็มเพียบอย่างเงี้ยนะอันนี้ตะเกียงแกไม่มีใคร ก็มีแค่มีสาวดำคนเดียว ที่ดูแลแกอยู่แล้วก็มีน้องโอกับสามีน้องโอกับแฟนน้องโอที่เขาดูแล เลี้ยงดูตาเกี้ยงอยู่นะคะ ก็คนเราเราไม่ว่าจะเป็นญาติกันหรือไม่ใช่ญาติ นะคะจะขนาดผัวครอบครัวเดียวกัน อ่าสามีภรรยากันนะคะ ก็ ดูกันเท่าตามที่พอดูได้แล้วก็บางคนก็เลิกลากันไปแล้วอีกฝ่ายหนึ่งรวยอีกฝ่ายหนึ่งไม่รวยหรือรวยทั้งคู่หรือจนทั้งคู่ไม่เป็นไรก็มันขึ้นอยู่ที่ใจจิตใจที่จะได้ดูแลกันนะคะ นี่สาวดำมาถึงไหนแล้วเนี่ยอ๋อเหลืออีกสิบแปดกิโลเข้าอุดร เข้าอุดรแล้วก็เลี้ยวขวาไปขอนแก่น พอเลี้ยวขวาไปขอนแก่นก็ไปนู่นแหละอะไรลำน้ำพอง น้ำพองแล้วก็ขอนแก่นเนาะ น้ำพองขอนแก่นบ้านไผ่แล้วก็อำเภอเมืองพล ถึงอำเภอเมืองพลก็เลี้ยวขวา ไปอำเภอแวงน้อยค่ะ ถ้าเราไม่เลี้ยวไม่เลี้ยวขวาถ้าตรงไปเลยก็นู่นแหละค่ะชัยภูมิค่ะ แต่บ้านสาวดำก็เลี้ยวไปถึงพอไปถึงเมืองพลเลี้ยวขวาไปถึงอำเภอแวงน้อยเลี้ยวซ้าย ตรงไปบ้าน เจ็ดลิ้นยังไม่ยังไม่ถึงเจ็ดลิ้นก็เลี้ยวขวาเพื่อเข้าบ้านสาวดำนะคะหมู่บ้านละหานนา ตำบลละหานนาอำเภอแวงน้อยจังหวัดขอนแก่นนะคะ เป็นบ้านสาวดำนะคะ สาวดำก็เลยมาพูดให้แฟนคลับฟังว่าตอนนี้กำลังจะเดินทางกลับนะคะเพราะต้องไปเยี่ยมตะเกียงตอนนี้หมอให้ออกมาแล้วนะคะแล้วก็มาที่โรงพยาบาลแวงน้อยเขาก็ไม่รับอีกนะคะ สาวดำโทรไปถามนะคะเขาก็ไม่รับอีก ก็เลยเอาตะเกียงไปที่นาแล้วค่ะตอนนี้เห็นว่าที่นามันอากาศมันปลอดโปร่งมันโล่งดีอยู่ที่โรงพยาบาลขอนแก่นคนแน่นค่ะคิดดูว่าอยู่สองสามวันไม่ได้หลับแน่นอนเลย แล้วตะเกียงเขากินอะไรไม่ได้เลยหยอดน้ำเขาต้มกับเกียงคืนไม่ได้อันไหนที่มันไหลลงคอแกก็อ้วกออกมาเหมือนเดิมนะคะ คือว่าแกมันไม่ไม่รับไม่รับอาหารแล้วว่างั้นเถอะ นะคะ ทีนี้ก็แกก็ไม่มีใครเขาเลี้ยงดูกันไปประตามอัตภาพเนาะแฟนคลับเนาะ จ้าสาวดำก็จะได้รีบไปก็จะไปจุดธูปบอกปู่องค์อาจญาดอกไม้ญาพ่อปู่อุปฮาราชวงศ์ตั้งใจจะไปบนท่านนะคะ จะไปบนท่านให้ใหญ่เกี้ยงหาย จะไป ถวายหัวหมูท่านถวายผลไม้ ดอกไม้ธูปเทียน นะคะจะไป ถวายดอกไม้ธูปเทียนเนาะ ดอกดอกไม้ธูปเทียนผลไม้ อ่า ให้ปู่องค์อาจญาดอกไม้ ถวายนางรำให้ท่านด้วยเนาะ นางรำให้ท่านด้วยให้ตาเกี้ยงแกหายนะคะ แกก็ คนอายุมากแล้วไม่ว่าเขาว่าเรานะถ้ากินอาหารไม่ได้เลยขนาดไม่ป่วยกินอาหารไม่ได้สักวันสองวันนี่แต่กระตาโบแล้ว นะคะถ้ารุ่นหกสิบกว่าปีขึ้นไปน่ะ จะทรุดโทรมเร็วนะท่านผู้ชมนะไม่ว่าจะเป็นใครล่ะเรามีชีวิตอยู่เราก็ดีกันไว้นะ มีชีวิตอยู่สิ่งไหนพอดูแลช่วยเหลือเจือเจือจุนกันได้ นะคะก็ดูแลช่วยเหลือเกื้อเกื้อกูลกันเท่าที่กำลังเรามีค่ะไม่ว่าจะเป็นใครไม่จำเป็นเฉพาะจะเป็นญาติพี่น้องไม่จำเป็นเฉพาะจะต้องเป็นคนครอบครัวเดียวกัน นะคะ สาวดำก็จะปฏิบัติปฏิบัติแบบนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรค่ะ สาวดำ ช่วย เท่าที่ตัวเองพอช่วยได้ไม่เดือดร้อน แล้วก็ช่วยด้วยความบริสุทธิ์ใจไม่หวังผลตอบแทนใดๆทั้งสิ้นนะคะ ไปตามมีตามเกิดของเราแต่ขอให้ใจเราสะอาดบริสุทธิ์เนาะแฟนคลับเนาะ มาตลอนตลอนกับเจ๊แดง สองสาม วันนะคะแล้วก็วันนี้ก็ตั้งใจจะไปก็พอทราบข่าวอย่างนี้แล้วสาวดำก็บอก เจ๊แดงว่าว่าพี่จะไม่ได้ไปนะพี่จะเดินทางกลับบ้านแล้ว อ่าบอกแล้วนะคะสาวดำก็จะกำลังเดินกลับ ไม่มีอะไรนะคะแฟนคลับที่จะแน่นอนไม่มีอะไรที่จะจีรังยั่งยืนค่ะ คิดถึงแฟนคลับทุกๆท่านค่ะท่านผู้ชม คิดถึงด้วยใจจริงนะคะเพราะว่าเคยอยู่กับแฟนคลับมาทุกวี่ทุกวันเนาะพูดคุยกันทุกวี่ทุกวันนะคะเดี๋ยวสาวดำจะ อาอาจจะทำเป็นห้อง สวยๆน้อยๆนะคะไปนั่งอยู่ในห้องมีจัด รายการมั่งร้องเพลงมั่งร้องหมอลำมั่ง เล่นกับแฟนคลับมั่งอะไรอย่างนั้นน่ะ คงจะดีนะคะไม่ต้องมา ขับรถตลอนตลอนแล้วอีกอย่างเลขโชคลาภ สาวดำก็คิดว่าจะไม่มาหาตรงไหนอีกนะคะก็คือจะต้องอยู่บ้านแล้วล่ะ ก็เอาสูตร จาก หลายๆอาจารย์นะคะที่เขาส่งมาให้เนี่ยก็สามสิบอาจารย์แต่มันก็เข้า นะคะ ก็คัดเอาเฉพาะตัวเลขเด็ดๆที่มั่นใจ นะคะแฟนคลับทุกท่าน สำหรับแฟนคลับที่อยากจะได้จับเงินจับทองจับโทนกับสาวดำพารวยนะคะหลวงพ่อ เอาหลวงปู่นะปู่ปู่ลานโพนะคะปู่ลานโพก็ บอกมาแล้วนะคะบอกว่าให้บูชาห้าร้อยเก้าสิบบาทเพราะเป็นจับโทน แล้วการที่ เก็บรักษาก็คือให้เอาจับโทนเนี่ยจับเงินจับทองนั่นแหละค่ะแต่เป็นจับโทน นะคะ อ่าเอาท่านบอกว่าให้เอาใส่ในกระเป๋าตังค์แล้วก็เอาแบงค์พันน่ะ อ่าใส่ไว้ด้วยกันแต่ไม่ให้เอาแบงค์พันนั่นใช้นะคะอย่าไปใส่แบงค์แบงค์น้อยๆนะคะเพราะว่าแล้วก็ไม่ต้องเอาน้ำเขียวน้ำแดงน้ำอะไรไปถวายท่านนะคะ ก็จะมีอย่างเดียวเฉพาะเจอเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ อะไร อ่า
ใช้โทรศัพท์ขณะขับรถอันตรายนะครับคุณพี่พี่
หมอพี่พี่ถ่ายพี่ถ่ายไอ
ซ้ายก่อน
อ่า พี่ถ่ายคลิปจ้ะ
เอาลงปั๊บปั๊บปั๊บใช้โทรศัพท์ขณะขับรถ
อ่า ไปไอพี่ถ่ายคลิปทำข่าวจ้ะ
ก่อนคิดก่อนครับ
จ้าจ้า จ้าจ้า